Going to go down as one of the great prime ministers you watch. Thank you.
โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ และซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกหญิงญี่ปุ่น เดินเคียงคู่กันที่ฐานทัพสหรัฐในเมืองโยโกซุกะของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถานที่เทียบเรือบรรทุกเครื่องบิน USS George Washington ของสหรัฐ ทรัมป์ระบุว่านี่เป็นยุคทองของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น นายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นจะเป็นหนึ่งในนายกรัฐมนตรีที่ยิ่งใหญ่ สำนักข่าว AP รายงานว่า ทรัมป์และทากาอิจิพบหารือกันในวันนี้ และได้ร่วมลงนามในข้อตกลงสหรัฐญี่ปุ่น 2 ฉบับ ได้แก่ข้อตกลงว่าด้วยยุคทองแห่งความเป็นพันธมิตรของสหรัฐและญี่ปุ่น และข้อตกลงว่าด้วยกรอบการรับรองอุปทานกลุ่มแร่ธาตุหายาก
Going to go down as one of the great prime ministers you watch.
โดยผู้นำ สหรัฐจะเดินทางเยือนญี่ปุ่นเป็นเวลา 2 วัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางเยือนมาเลเซียเข้าร่วมประชุมอาเซียน
Thank you.
โดยหลังจากนี้ทรัมป์จะเดินทางต่อไปร่วมประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งคาดว่าทรัมป์จะพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน และร่วมหารือเกี่ยวกับการค้า